กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี เสนอ เกษตรอุดร ออนทัวร์
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการเกษตรอุดรออนทัวร์โดยสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดา ใสส่อง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสะอาดค่ะ ที่เราได้เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆอย่างนี้นะคะ เราอยู่กันที่เมืองสนฟาร์มค่ะ ที่หมู่ที่ห้า ตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาไปทำความรู้จักกับพี่ไนท์ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของเมืองสนฟาร์ม แล้วก็ยังเป็น Young Smart Farmer ของอำเภอโนนสะอาดอีกด้วยค่ะ ไปทำความรู้จักกับพี่ไนท์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไนท์ ค่ะ นี่นะคะก็คือพี่ไนท์ค่ะ เจ้าของสวนเมืองสนฟาร์มค่ะ วันนี้นะคะก็อยากให้พี่ไนท์แนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับจิรพงษ์เมืองสนครับ อดีตก็ เคย ทำงานประจำนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับ ก็ได้กลับมาช่วยธุรกิจทางบ้านนะครับ ทำไร่อ้อยส่งโรงงานนะครับ ก็ ทำอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าทาง รายได้จากไร่อ้อย มันจะมีอยู่ช่วงเดียว รายได้ของเราจะขาดช่วงนะครับ ช่วงคือ เฉพาะช่วงที่โรงงานเปิดเท่านั้นถึงมีรายได้นะครับ ถึง ส่งอ้อยเข้าโรงงานแล้วมีรายได้ แล้วช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือนแค่นั้น แล้วช่วง แปด เดือนที่เหลือนะครับ เป็นช่วงที่รายได้เราอยู่ คิดนะครับหันเห เปลี่ยนมุมมองว่าจากเราทำพืชไร่อย่างเดียว แบ่งพื้นที่มาทำเป็น พืชสวนบ้างนะครับเพื่อที่จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับ ก็พื้นที่ในตรงนี้นะครับมีอยู่ ประมาณ สี่สิบเก้า ไร่
เก้าไร่
นะครับประมาณ สี่สิบเก้า ไร่นะครับ เราก็ จัดสรรบางส่วนนะครับ ทำพืชสวน คือคือไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ จัดสรรบางส่วนมาทำพืชสวนเพราะว่าคือเราทำไม่ทันถ้าเราจะมาทำทั้งหมดทั้งแปลงนะครับทั้ง สี่สิบเก้าไร่
ที่มันเยอะนะพี่
พื้นที่มันเยอะเรา แบ่งมาทำสวนเกษตรก็จะมีสวนมะละกอนะครับ แล้วก็สวนฝรั่งพุทราชมพู่นะครับ แล้วก็พื้นที่เลี้ยงสัตว์ด้วยมีเลี้ยงควายครับแล้วก็เลี้ยงวัวนะครับ ปลูกหญ้าให้วัวด้วย แล้วก็จัดสรรพื้นที่ในการเป็นบ่อกักเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือเราก็ยังปลูกอ้อยโรงงานอยู่นะครับเพราะว่าเราเราจะทำทั้งหมดคือเราทำไม่ทันแรงงานเรามีแค่ ในส่วนนี้เรามีแค่สองคนนะครับ
แรงงานในครัวเรือน
แรงงานในครัวเรือนนะครับ
พื้นที่บริเวณนี้ค่ะมีประมาณกี่งานคะ
แต่พอมา
ที่ทำ
ก็
มะละกอ
ก็ประมาณงานหนึ่ง
งานหนึ่ง
นะครับประมาณงานหนึ่งแต่ ช่วงนี้คือเราปลูกในเพื่อเป็นการเรียนรู้ เรียนรู้อะไรเรียนรู้ ให้เราเนี่ยเป็นคนได้เรียนรู้วิธีการปลูกวิธีการทำ ว่า
สาดูเนาะ
เป็นการศึกษาดูเรียนรู้ดูเพื่อที่จะขยายแปลงใหญ่เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าเรามีโครงการที่จะ ขยายแปลง มะละกอฮอลแลนด์แปลงใหญ่มาก
ทั้งหมดนี้เป็นฮอลแลนด์หมดเลย
ก็จะเป็นสองสายพันธุ์นะครับ
สองสายพันธุ์
ก็จะมีฮอลแลนด์แล้วก็ แขนนวลนะครับแขนนวลดำเนินแขนนวล
แขกนวล
ดำเนินนะครับ เป็นมะละกอส้มตำ
แล้วก็ส้มตำ
นะครับ ตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับ
ได้เลย
ในในผลผลิตขนาดนี้คือเป็นที่พอใจนะครับ
ค่ะลูกลูกหนึ่งนี่ประมาณกี่กิโลคะเนี่ย
สำหรับ ช่วงเดือนนี้
ถ้าลูกนี้ที่เราเห็น
ก็ประมาณสองกิโล
สองกิโลเราขาย
สองกิโลกว่า
ขายกิโลละเท่าไหร่คะ
ก็ตัวนี้ตามราคาตลาดปกติเราก็ขายอยู่ที่ยี่สิบ กิโลละยี่สิบบาทครับ
ตัวใหญ่
เราจะเน้นเป็น เก็บเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างราคาสูงครับ ซึ่งกิโลหนึ่ง จากเจ้าที่เราไปซื้อสายพันธุ์มาก็หมื่นสอง
หมื่นสอง
ต่อกิโลเมล็ดพันธุ์นะครับเราก็เลยต้องลดต้นทุนด้วยการ เก็บเมล็ดพันธุ์เองนะครับขายบางส่วนแล้วก็เราคัด ลูกบางส่วนเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ เราก็จะเก็บเมล็ดทั้งเมล็ดพันธุ์ทั้ง แขกนวลและก็ฮอลแลนด์ด้วย
ฮอลแลนด์
เพื่อลดต้นทุนในการผลิตของเรานะครับ
แล้วความรู้ที่พี่ไนท์เอามาทำเนี่ยค่ะพี่ไนท์หาความรู้มาจากไหน ศึกษาจากไหน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากรุ่นพี่บ้างรุ่นพี่ในกลุ่มนะครับใน
ค่ะ
Facebook แล้วก็
อ๋อค่ะ
ศึกษาใน YouTube
ค่ะ
นะครับ เรียนออนไลน์เรียนรู้จากออนไลน์นะครับ
ก็เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะเอามาปรับ
ครับผม
กับสวนของเราเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
เป็นประสบการณ์ของเรานะครับ เรียนรู้แล้วก็นำมาใช้นะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สวนป่าเนาะ
ครับ
อยากให้พี่ไนท์เล่าหน่อยค่ะว่าพี่ไนท์เนี่ยปลูกป่าเนี่ย มีความอยากได้อะไรคะปลูก
คือวัตถุประสงค์ของเราคือ
วัตถุประสงค์
อยากได้ป่า
อยากได้ป่าเลย
อยากมีสวนป่า
อยากมีสวนป่าเป็นของตัวเอง
นะครับ เพราะว่าเห็นเห็นของ หลายๆคน
ค่ะ
มีสวนป่าเป็นของตัวเองเราก็เลยมีความ
ค่ะ
ความรู้สึกนั้นว่าเออคือเราอยากมีสวนป่าของตัวเองนะครับเราก็เลย
อืม
ไปขอกล้าพันไม้จากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้อุดรนะครับมา
ค่ะ
ซึ่ง ก็อายุต้นไม้พวกนี้ก็อยู่ประมาณประมาณที่สามปีกว่านะครับเกือบจะสี่ปีนะครับ
สามปีกว่าแล้ว พื้นที่ป่าทั้งหมดนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณเกือบสองไร่นะครับ
เกือบสองไร่เลย
แล้วก็สายพันธุ์ที่เราเอามาปลูกคือจะมีหลากหลาย
หลากหลายมาก
นะ คือคือเราเราจะไม่ฟิกเฉพาะสายพันธุ์เดียว ก็จะมีทั้ง
ค่ะ
ตะเคียนพยุงยางนา มะค่าชิงชัน แดง คือ ถ้าตัวไหนที่ไม่มีเราก็ซื้อเข้ามาปลูก
อืมค่ะ
เพื่อที่ให้มันหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราคือเราต้องการป่าจริงๆ
อืม
แล้ววัตถุประสงค์ต่อมาคือ พอปลูกป่าแล้ว อยากได้เห็ดเหมือนเขานะเราก็เลยซื้อเชื้อมาลง
อืมค่ะ แล้วมีการใส่เชื้อเห็ด
แต่ตอนนี้คือ ยังไม่เห็นยังไม่มีครับ
ค่ะ
ก็ อนาคตหวังว่าน่าจะมี
จะมีเห็ดขึ้นมานะคะ
น่าจะมีเห็ดขึ้นมานะครับ
ค่ะเห็นว่าพี่ไนท์นี่เป็นระบบน้ำทั้ง ทั้งสองไร่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือเราปลูกป่าแบบหวังผล
ฝังผล
หวังผลแบบไหนคือ คือหน้าแล้ง ส่วนใหญ่ป่าจะตายนะครับต้นไม้จะตาย
ค่ะ
เราก็เลย วางระบบน้ำให้เลย ช่วงช่วงหน้าแล้งเราคือเปิดน้ำให้นะครับ ประมาณอาทิตย์ละหนึ่งถึงสองวันนะครับ ผมดังใจนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าอนาคตก็จะเป็นอีกหนึ่งป่า ที่สร้างอากาศดีๆให้กับโลกใบนี้นะครับ
ค่ะ ที่เห็นต้นแดงๆอยู่เนี่ยค่ะ คือต้นอะไรคะพี่ไนท์
ตัวนี้คือเป็นฝรั่งสายพันธุ์ใหม่เป็นแดงอโยธยาสามนะครับ
อืม แดงอโยธยาสาม
คือ ต้นนี้กำลังนิยมกันเลยนะครับ สายพันธุ์นี้ ซึ่ง ต้นพันธุ์ต้นแม่เราซื้อเข้ามาหนึ่งต้น แล้วก็ที่เหลือในสวนนี้คือประมาณ เกือบร้อยต้นนะครับ เราก็ขยายพันธุ์เองจากต้นแม่ต้นเดียวนะครับ
โอ้ ก็คือซื้อต้นแม่มาหนึ่งต้นนี่ขยายพันธุ์ได้เป็นร้อยต้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
โอ้ขนาดนี้นะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะนี่
ตัวนี้อยู่ประมาณ หกเดือน
หกเดือนหกเดือน
นะครับเดือนเป็นต้น เป็นต้นที่เราเสียบยอด
เก็บยอด
นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เรา เสริมความแข็งแรงนะครับ ด้วยการ
โอ้มีการเสริมรากใช่ไหมคะ
เสริมรากด้วยนะครับ เราเสริมไปสองสองรากนะครับ เสริมเข้าไปตัวนี้ครับ
ผลผลิตมานี่เป็นยังไงคะลักษณะผล
ผลผลิตเขาจะเป็น ลูกแดงแล้วก็
ลูกแดง
เนื้อแดง
เนื้อแดง
นะครับแล้วก็หวาน
หวาน
หวานหวานนำเปรี้ยวครับ รสชาติจัดจ้านดีนะครับ
ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่คะต่อกิโลตอนนี้
ตอน ตอนนี้นะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบถึง
สองร้อยห้าสิบ
สามร้อยบาทนะครับ
โอ้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ
ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่งแต่เป็นเป็นไม้ที่จะโตช้ากว่าฝรั่งใบเขียว
โตช้ากว่าฝรั่งใบเขียว
นะครับโตช้ากว่าฝรั่งใบเขียว แต่ว่า คือไอ้ที่เราชอบเนี่ยคือสีสันนะครับ
สีสันสวยเนาะ
สีสันสวยงามนะครับเหมือนไม้ประดับเลยนะครับ
เป็นไม้ประดับเลย
ใช่
แล้วเห็นว่ามีขยายพันธุ์เนี่ยพี่ไนท์ได้ขายกิ่งพันธุ์ด้วยไหมคะ
ก็ขายกิ่งพันธุ์นะครับขายกิ่งพันธุ์ด้วยกิ่งพันธุ์กิ่งละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ
ขายกิ่งพันธุ์ โอ้ค่อนข้างที่จะ
นะครับต่อกิ่งนะครับเป็นเสียบยอดนะครับ
ราคาสูงเลยทีเดียวค่ะ เสียบยอดเนาะ
คือเราก็เรียนรู้เอานะครับจากที่ในกลุ่มแล้วก็จาก ประสบการณ์ของเรา
อืมก็เป็นการศึกษาความรู้ด้วยตนเองนะคะ
นะครับ ใช่ครับแรกๆก็ เสียบยอดใหม่ๆนี่คือตายร้อยเปอร์เซ็นต์
ตายร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ เราก็ฝึกฝนเรียนรู้ฝึกฝนมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็
ฝึกฝนเรียนรู้เรื่อยๆนะคะ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับในการที่เสียบแล้วติดนะครับโอเค
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น พันธุ์ที่เราถาม ไปเมื่อกี้นะคะว่าพี่ไนท์เนี่ยมีการขายกิ่งพันธุ์ของฝรั่งด้วย เอ่อ พี่ไนท์ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าพี่ไนท์เนี่ยมีการทำยังไงบ้าง
ตอนนี้เราก็จะใช้นะครับ ต้นพันธุ์ ขี้นกหรือว่าฝรั่งบ้านๆเรา
ฝรั่ง บ้านๆของเราเนาะ
ครับนะเป็นต้นตอนะ
เป็นต้นตอ
แล้วก็เราก็ตัด ตัดประมาณนี้นะครับตัดออกประมาณนี้แล้วก็ นำนำยอดพันธุ์ของแดงอโยธยาสามนะครับ
โอ้ ค่ะ
มาเสียบตรงนี้ ครับมาเสียบ ตรงนี้แล้วก็เข้า ถุงอบประมาณยี่สิบวันนะครับ
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันแล้วก็พักอีกประมาณเปิดถุงพักอีกประมาณอยู่ห้าวัน
ห้าวัน
แล้วค่อยเอาออกแดดแบบนี้ครับก็เลี้ยงแดดอยู่ประมาณ
ประมาณ
สัก สองเดือนก็สามารถที่จะเอาออกขายได้นะครับ
สองเดือน ได้ ต้นนี้เท่าไหร่นะคะ
ต้นนี้ ยังยังไม่พร้อมขายนะครับ
ยังไม่พร้อมขายแต่ถ้าจะขายเนี่ย
ครับถ้าถ้าพร้อมถ้าขายก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทต่อต้นนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วพี่นายช่วยอธิบายต้นนี้หน่อยค่ะทำไมมีสองแบบอยู่ในต้นเดียว
ตัวนี้ต้นตอฝรั่งนะครับมันเป็นมันมีสองกิ่งนะครับ
ของจริง
ต้นตอกิโนของเรามีสองกิ่งเราก็เลยลองเสียบสองสายพันธุ์ดูนะครับ
อืม
ก็ ปรากฏว่าติดทั้งสองกิ่งนะครับกิ่งนี้ก็จะเป็นแดง
จริง
แดงศรีสะเกษสามส่วนกิ่งนี้ก็จะเป็นหงจ้วนสือกลมนะครับ
อืมค่ะก็
ก็จะได้สองสายพันธุ์ใน
ต้นเดียวได้สองสายพันธุ์เลย
ต้นเดียวนะครับ
ค่ะแล้วราคาต้นนี้ราคาจะแตกต่างจาก ราคาก็จะสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ก็ ก็เห็น พี่ๆเขาประมูลในกลุ่มนะครับก็ค่อนข้างจะสูงครับห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยต่อต้นนะครับ
ค่ะ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยต่อต้นเขาเรียกว่าอ่าแฟนซีใช่ไหมคะ
แฟนซีนะครับ
อืม
เราก็เลย ทดลองดูว่าเราจะเสียบติดไหมเนาะปรากฏว่ายังติดนะครับ
อืมค่ะ เราไปที่ฝรั่งแดงกันแล้วนะคะเรามาอยู่ที่ต้นนี้บ้างค่ะต้นนี้คือพันธุ์อะไรคะพี่ไนท์
ตัวนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือนะครับเป็น
หงเป่าสือ
ลูกเขียว
ลูกเขียวเนื้อแดงกำลังออกดอกสวยเลยค่ะ
เนื้อแดงนะครับ รสชาติถือว่าเป็นฝรั่งที่อร่อยมาก
เป็นฝรั่งที่อร่อยมาก
สำหรับฝรั่งไส้แดงลูกเขียวนะครับ
ฝรั่งไส้แดงลูกเขียวแล้วเขาขาย
เป็นที่นิยมมาก
เขาขายกันที่อยู่โลละเท่าไหร่คะตัวนี้
ที่ แปดสิบถึงร้อยห้าสิบนะครับ
อืมแปดสิบถึงร้อยห้าสิบบาท
ตัวนี้นะครับ แล้วแต่สวนแล้วแต่
อืม
เกรดด้วยนะครับ
ต้นนี้นี่อายุกี่ปีแล้วคะ
ต้นนี้อายุประมาณสองปีกว่านะครับ
สองปีกว่า แล้วอีกกี่วันคะเนี่ยจะได้ผลผลิตจะได้ชิมกัน
ตอนนี้ก็ประมาณ สัก สามเดือนเนาะพวกนี้ครับสามเดือนถึงจะเก็บ
สามเดือนจะได้ผลผลิตแล้ว
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งออกดอกนะครับเราก็ต้องรอ รอให้ผลประมาณนี้นะครับรอให้ได้ผลประมาณนี้แล้วก็ออกนะครับ
วิธีการจัดการแปลงยังไงบ้างคะ
ก็
ฝรั่ง
ของเราจะใช้วิธีการตัดหญ้า
ตัดหญ้าเนาะ
นะครับ จะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ
ไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ
ก็มีบำรุงทุกสิบห้าวันนะครับบำรุงปุ๋ยทุกสิบห้าวันทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีครับคือของเราจะไม่ใช้เป็นอินทรีย์ล้วน
มีการบำรุงทุกสิบห้าวัน
ก็จะมีเคมีผสมด้วยครับ
ค่ะ เป็น ผสมผสานเนาะ นี่นะคะแล้วก็มาอยู่ที่แปลงชมพู่ค่ะซึ่งชมพู่ของพี่ไนท์นี่ได้
เป็น ชมพู่ครับ
จี เอ พี ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้พันธุ์อะไรนะคะพี่ไนท์
ตัวนี้เป็นชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ
ทับทิมจันทร์
ครับเพราะว่าผลผลิตเขาลูกค่อนข้างสวยแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะน้ำหนักดีนะครับ
ลูกสวยลูกใหญ่
ตัวนี้
แต่ตอนนี้กำลังจะออกกำลังออกดอกใช่ไหมคะ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวกำลัง
เตรียมตัว
เตรียมตัวให้ออกดอก
ให้ออกดอก
นะครับ ช่วงนี้กำลังบำรุงต้นนะครับ
อีกสักกี่เดือนคะถึงจะได้ผลผลิต
อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งก็ก็น่าจะเริ่มติดดอกนะครับแล้วก็
อีกหนึ่งเดือนนะคะ
อีกไม่นานนะครับน่าจะเป็นช่วงหลังปีใหม่นะครับน่าจะได้เก็บผลผลิตน่าน่าจะได้ชิมกันนะครับ
ค่ะ ผลผลิตเขานี่ราคาสูงไหมคะ
มันแล้วแต่ช่วงฤดูกาลถ้านอกฤดูค่อนข้างจะสูง เจ็ดสิบถึงร้อยครับแต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงของฤดูกาลของเขาก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ร้อย
สี่สิบห้าสิบนะครับประมาณนี้
ค่ะพี่ไนท์มีการดูแลจัดการยังไงคะ
ก็ในส่วนของ เอ่อในแปลงเราก็ตัดหญ้าเราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับแล้วก็ส่วนบริเวณรอบโคนเราก็
หญ้าเนาะ
ใช้จอบหลายยาวนะครับ
ค่ะ
คือเราเราเน้น เจ้าของสวนปลอดภัย
เจ้าของสวนปลอดภัยผู้บริโภคก็ได้รับผลผลิตที่ปลอดภัยไปด้วยนะคะ
นะครับ โอเค
ไหนอันนี้พุทราใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นพุทรานะครับมีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับก็จะมีทั้งสามรส
สามรส
หิมะขาวน้ำอ้อยแล้วก็หยกขาว
หิมะขาว น้ำอ้อย
แต่เป็นแต่ส่วนนี้เราเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนสายพันธุ์ได้ปีนี้แหละ
อืม ค่ะ
อายุต้นสองปี
สองปี
ครับแต่
ลูกใหญ่มากค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นหิมะขาว
หิมะขาว
เราเราเพิ่งเปลี่ยนสายพันธุ์ได้ น่าจะยังไม่ถึงปีนะครับ
ค่ะพี่ไนท์มีการจัดการที่ดีมากเลยนะคะมีการทำค้างด้วย
ครับ
แล้วก็มีมุ้งเนาะ
มุ้งกันตัวมุ้งนี่เรากันแมลงแมลงวันทอง
แมลงวันทอง
ใช่ครับ
สวยมากเลยค่ะ ลูกดกด้วย
ก็เน้นเน้นความปลอดภัยของเรา
เน้นความปลอดภัยของเราเนาะเอ่อแล้วขายยังไงคะ
นะครับ ตอนนี้ก็ ราคา ก่อนหน้านี้ที่เคยไปซื้อตามที่ที่สวนที่เราไปเอาพันธุ์มาเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเขาขายกิโลสองร้อยของปีที่แล้วนะครับแต่ปีนี้ไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่แต่เรา
กิโลละสองร้อย
เอ่อเปิดตลาดใหม่เราน่าจะขายกิโลละหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ทดลอง
ลูกใหญ่แล้วสวยมากๆเลย
แต่ผลผลิตเรายังไม่เยอะต้องรอปีหน้า
รอปีหน้านะคะทุกคน
ปีหน้าก็ต้นถึงจะสมบูรณ์ ปีนี้ เป็นปีที่ทดลองครับ
อืม
แต่ว่าสามรถของเราก็จะมีอีกสวนหนึ่งอยู่ด้านล่าง ตอนนั้นมีประมาณพื้นที่อยู่ไร่หนึ่ง
ว่า หนึ่งไร่เนาะ
นะ ครับ เต้นนะครับ
เต้น
ไม่เคยเห็นลูกใหญ่ขนาดนี้
โอ้ กำหนึ่ง
ประมาณ หกลูกโลเจ็ดลูกโลประมาณนั้น
หกลูกโล อืมสุดยอดแล้ว อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้ก็จะเป็นจอกนะครับจอกที่อยู่ในสระของเรานะครับ
เป็นจอกเนาะ จอก
เอามาเป็นอาหารของไส้เดือนนะครับ
โอ้ไส้เดือนไส้เดือนเนี่ยพันธุ์อะไรคะ
พัน เอ เอฟ นะครับ
พันธุ์ เอ เอฟ ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน
ตัวใหญ่มากนะครับ
ไส้เดือนเขาก็กินจอกแหน่ด้วยใช่ไหมคะ
กินครับเพราะว่าคือ ปกติเราเอาผักที่เหลือจากผักสลัดที่เหลือจาก
อืมค่ะ
เก็บขายนะครับแล้วก็มาให้ตอนนี้เราก็ลองเอาจอกมาให้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
โอ้ ก็
ก็มีสลับกันกับมูลวัวมูลควาย
มูลวัว
นะครับ
ให้กินเนาะเรา
ครับ
เรามีเอาไปทำอะไรบ้างคะ มูลไส้เดือนที่เราได้
ตอนนี้ ก็ตอนนี้เรากำลังเพิ่งเลี้ยงใหม่
เลี้ยงใหม่
นะครับ เราก็ใช้เฉพาะในสวนของเรา
ใช้เฉพาะในสวนเนาะ
แล้วก็ผสมก้าพันธุ์
ห้าพัน
ก้าพันธุ์ผักก้าพันธุ์ต้นไม้ของเราบางส่วนนะครับ
ค่ะแล้วคิดว่าจะมีอนาคตเนี่ยจะมีการขยายอยากเลี้ยงเพิ่มไหมคะ
ก็ ก็ต้องขยายเพิ่มนะครับเพราะว่าต่อไปถ้าเราจะใช้ในปริมาณที่เยอะ
ที่เยอะ
มันก็ต้องเลี้ยงให้เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ ปริมาณที่ได้คือ เพียงพอแค่ในการเพาะกล้าเท่านั้น
แค่ บอกกล้าเท่านั้นเนาะ
ครับ กับใส่แปลงผักบางส่วนนะครับสามตัวนี้คือ ไถ่ชีวิตมาพ่อไถ่ชีวิตมาถ้าถ้าไม่ไถ่มาก็น่าจะเป็นเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไถ่ชีวิตมา เป็นเนื้อเรียบร้อยแล้วนะ
ก็สามตัวนี้ไถ่ชีวิตมาส่วน ควายนี่คือเรา เลี้ยงไว้ขายด้วยนะ
ขาย
แล้วก็เก็บมูลใส่ สวนผลไม้เราด้วย
ค่ะ ได้หนึ่งเดือน
ส่วนใหญ่ที่เราใช้คือเป็นมูลควาย
มูลควาย
นะครับเพราะว่าเราเลี้ยงควายมา สามสี่ปีแล้ว
ค่ะ เป็นการเอามูลสัตว์เนาะไป
ครับ
ปรับปรุงดินไปใช้แทนปุ๋ยเคมีหรือว่าใช้ร่วมกัน
ใช้ร่วมกันกับปุ๋ยเพื่อลดต้นทุน
ลดต้นทุนการผลิตนะคะ
แต่ลดต้นทุนการผลิตเราจะใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวก็ ปุ๋ยก็แพง
ใช่
ครับ เราก็หมุนเวียน ใช้ปุ๋ยคอกด้วยนะครับ
ค่ะปุ๋ยคอก
คือโซนด้านหลังนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้านะครับที่ติดกับคอกควายนะครับ
ค่ะ แปลงหญ้า
ก็ พื้นที่ ในแปลงหญ้านี้ประมาณสามไร่
สามไร่
สำหรับควายในคอกของเรา
ควาย
อาจจะไม่เพียงพอนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับ
ไม่เพียงพอช่วงหน้าแล้ง
เราก็เลยต้องเติมฟางเข้ามาอีก
เติมเข้าเติมฟางเข้ามาอีก
บางส่วนนะครับ
มีปลูกหญ้าพันธุ์อะไรบ้างคะ
ก็อยู่นี่ก็จะมีแพงโกล่าแล้วก็หญ้านาย
แพงโกล่าแล้วก็หญ้านาย
เพราะว่าสองหญ้านี้มันลดต้นเอ่อลดขั้นตอนการผลิต
ลดต้นทุนการผลิต
คือเราตัดแล้วสามารถที่จะ ให้น้องเขากินได้เลย
อ๋อค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปสับเหมือนหญ้าเนเปียเหมือนหญ้าไอ้หญ้าหวานหรืออิสราเอลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่สระเก็บน้ำสำหรับสวน ใช้ในสวนของเรา
ใช้ในสวนทุกอย่างเลย
ครับใช้ ใช้ มีใช้ทั้งสวนด้านล่างและก็ด้านบนด้วยครับ
ค่ะ พื้นที่กี่ไร่คะ
พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณหกไร่
หกไร่
ครับหกไร่ ก็เพียงพอ ในการใช้ต่อหนึ่งปี
หนึ่งปี แล้วมีปลาอะไรไหมคะเนี่ย
ปลาที่เราเลี้ยงก็จะเป็นปลากินพืช
ปลากินพืช
ปลานิลปลาในยี่สก ปลาตะเพียนก็จะมีประมาณสี่ห้าชนิด
ค่ะ สี่ห้าชนิด ค่ะ เราก็ได้เดินชม พื้นที่ของเมืองสวนฟางทั้งหมดแล้วนะคะ ก็อยากให้พี่ไนท์อะค่ะ ช่วยฝากถึงคนที่อยากกำลังอยากจะปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานนะคะเดี๋ยวพี่ไนท์แต่ยังไม่กล้าค่ะ ให้พี่ไนท์ช่วยฝากหน่อยค่ะ
ก็ เราลอง เปลี่ยนความคิดมุมมองนิดนึงนะครับแล้วก็ ลอง อย่าเพิ่งทำเยอะค่อยๆจัดสรรพื้นที่ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ
ค่ะ
อย่างของเราก็เริ่มจากพื้นที่แค่ไร่เดียวสองไร่
ไร่เดียวสองไร่
ค่อยๆขยายเพิ่มขึ้น
ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ตามกำลังของเรานะครับแล้วก็ตาม
ค่ะ
ความสามารถของเรานะครับ
ค่ะ
ค่อยๆปรับเปลี่ยนอย่าปรับเปลี่ยนทีเดียว คือมันมันค่อนข้างที่จะลงทุนสูง
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราปรับเปลี่ยนเลยทีเดียวนะครับก็ค่อยๆปรับเปลี่ยน คิดว่า มันไม่ยากนะครับ
ยากเนาะ
ไม่ยากแล้วก็จัดสรรพื้นที่จัดสรรเวลาในการมาทำในส่วนของพืชไร่พืชสวนนะครับอย่างอย่างของเรานะครับเราก็ไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดเราก็จัดสรรบางส่วนมาลงพืชสวน
ค่ะ ค่ะ
จัดสรรบางส่วนลงพืชไร่บ้างนะครับ
ค่ะ
ก็ ในส่วนของเรานะครับในสวนของเราก็จะมี ประมาณนี้นะครับที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนใครที่สนใจหรือว่าอยากเข้ามาชมนะครับอยากเข้ามา เรียนรู้แบ่งปันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันก็สามารถติดต่อกับทางสวนได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ห้า ห้า เก้า สี่ หกก็เฟซจิรพงษ์เมืองสุนนะครับ
ค่ะ
ก็ติดต่อได้สองช่องทางครับ
ต้องขอบคุณพี่ไนท์มากนะคะ ที่ให้ความกรุณาในการเข้ามาถ่ายทำนะคะ สำหรับรายการเกษตรอุดรออนทัวร์ อี พี ถัดไปนะคะ จะไปที่ไหนต้องรอติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ